มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เงินหายออกจากบัญชี ใครใช้อยู่รีบเช็คเลยนะคะ ล่าสุดค่ะเงินหายจากบัญชีธนาคารไม่รับผิดชอบ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ชาวโซเชียลต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากนะคะ หลังหญิงสาวรายหนึ่งได้โพสต์ว่าเงินของตนเองนั้นหายออกจากบัญชี โดยได้โพสต์ระบุข้อความว่า ศูนย์บริการนี้คืออะไร มีสิทธิ์อะไรมาโอนเงินไป หนึ่งหมื่นห้าพัน เงินบินแบบต่อหน้าต่อตาคามือ ไม่มีการแจ้งอะไรใดๆทั้งสิ้น งงมาก ศูนย์ปฏิบัติการ หนึ่งสองแปดเจ็ด เจ้าหน้าที่ธนาคารคือให้คำตอบอะไรไม่ได้ ให้รอสายยาวเกือบชั่วโมง ส่งต่อสายเป็นทอดๆ สรุปคือไม่ได้คำตอบใดๆทั้งสิ้น เลิกใช้ได้ก็เลิกนะคะ ล่าสุดนะคะได้มีชาวโซเชียลออกมาตอบว่า แล้วเงินที่ท่านโดนหักจากบัญชีธนาคารดำเนินการหักเพื่อชำระยอดสินเชื่อ ไม่ว่าจะเป็นสินเชื่อบัตรเครดิต บัตรกดเงินสดสำหรับลูกค้าที่มียอดค้างชำระ และไม่ได้จ่ายเป็นระยะเวลานาน จึงมีการหักเงินจากบัญชีตามสัญญาหรือเงื่อนไขที่ได้มีการยินยอม ตั้งแต่การทำสินเชื่อไว้แล้ว เพราะฉะนั้นคนที่มีหนี้ก็ควรต้องชำระ แต่ในกรณีที่ยังยืนยันว่าไม่เคยมีหนี้กับทางธนาคาร และยังมีการโดนหักเงินจากบัญชีสามารถติดต่อธนาคาร เพื่อแจ้งปัญหาได้เลย อย่างไรก็แล้วแต่ธนาคารมีกระบวนการตรวจสอบ เพื่อช่วยเหลือลูกค้าอยู่แล้ว สาวโวยหนักนะคะ เงินหายจากบัญชี หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ